มีเพื่อนหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าค่า จี เอฟ อาร์ หรือว่าค่าการกรองของไตยังดีอยู่ ค่า จี เอฟ อาร์ ยังสูงอยู่ แต่เจอโปรตีนรั่วในปัสสาวะเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้นะคะส่วนใหญ่จะเจอในคนที่มีโปรตีนรั่วเยอะๆ คนที่เป็น เอส แอล อี หรือว่ากลุ่มไตอักเสบ จะเจอว่าโปรตีนรั่วเยอะบวมนะคะ แต่ค่า จี เอฟ อาร์ ยังสูงอยู่ อาจจะสูงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัย แต่เราจะต้องรีบดูแลโปรตีนรั่วให้ดี รีบลดบวมให้ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ค่าการทำงานของไตอาจจะแย่ลงในอนาคตได้ บางท่านดีใจมากๆ เห็นค่า จี เอฟ อาร์ ยังสูงอยู่ แต่จริงๆแล้วค่า จี เอฟ อาร์ ที่สูงก็อาจจะหมายถึงเรื่องของโปรตีนรั่วได้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่จะเจอค่า จี เอฟ อาร์ สูงๆ ก็คือกลุ่มที่เป็นเบาหวาน ส่วนใหญ่ถ้าเราเห็นว่าค่า จี เอฟ อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ จะต้องเช็คก่อนนะคะว่าค่าครีเอตินินเท่าไหร่ เป็นเบาหวานหรือไม่ หรือว่ามีโปรตีนรั่ว มีบวมหรือไม่ จะได้เข้าใจนะคะว่าการที่ค่า จี เอฟ อาร์ สูงๆนั้นเกิดจากอะไร เพื่อนๆท่านไหนที่มีใบผลตรวจ อยากส่งให้เราช่วยดูส่งมาได้นะคะ